大家好สวัสดีค่ะ วิดีโอที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง水果นั่นก็คือผลไม้ เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะมาสอนการแต่งประโยคบอกชอบผลไม้ที่ตัวเองชอบค่ะ การแต่งประโยคนะคะ จะใช้คำว่าฉีฮวนฉีฮวนแปลว่าชอบ我喜欢แปลว่าฉันชอบ ฉันชอบอะไร เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะเฉาเหมยเฉาเหมยคือสตรอเบอรี่ มีใครชอบสตรอเบอรี่ไหมคะ เริ่มกันเลยนะคะ ใช้ประโยคว่า我喜欢草莓我喜欢草莓แปลว่าฉันชอบสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวต่อไป西瓜西瓜แตงกวานะคะ我喜欢西瓜我喜欢西瓜ฉันชอบแตงโม ต่อไปกล้วยเซียงเจียวเซียงเจียว我喜欢香蕉我喜欢香蕉ฉันชอบกล้วย 苹果苹果แอปเปิลค่ะ我喜欢苹果我喜欢苹果องุ่น葡萄葡萄我喜欢葡萄我喜欢葡萄มะม่วง芒果芒果我喜欢芒果我喜欢芒果สับปะรด菠萝菠萝我喜欢菠萝我喜欢菠萝มังคุด山竹山竹我喜欢山竹我喜欢山竹ค่ะ แบบฝึกหัดก็ยังเป็นการฝึกเขียนตัวจีนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไงเราซื้อจะมาสอนลำดับขีดของการเขียนตัวจีนให้นะคะ สวัสดีค่ะ